เจ๊แดนสวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้พี่ก็ปั้นกับข้าวปุ้นและ 2KPTV จะมารีวิวลอยกระทงกันนะคะ 2KPTV
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ 2KP จะพาไปลอยกระทงนะครับโอ้โห
12น้ำในคลองเต็มดัง เราทั้งหลายชายดินสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เชิบ
ลอยลอยกระทง
เชิบ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญให้ นกเสียงออกมางำวง
ขอเชิญนกแก้วด้วย
วันวันลอยกระทงงำวนวันลอยกระทงขอให้สุขให้เราสุขใจขอให้ส่งให้เราสุขใจ
เย้เป็นเพลงที่แปลกมากไม่ค่อยได้ยินนะครับเพลงนี้เราเชิญนกแก้วมาลอยกระทงได้ด้วย <laughs> มีทั้งน้ำวนและนกแก้ว <laughs> มาลอยกระทงในวันเพ็ญ <laughs> โอเคไม่เสียเวลาไปกันเลย วิว
เพื่อนๆครับดูสาสิ
ดูช้า ว้ายแองกี้เบิร์ดขึ้นเรือแล้วเหรอนายอ่ะ <laughs> ไป เป็นไงบ้างครับถึงไหนแล้ว
ถึงนี่แล้วครับคือ
ตอนนี้เราถึงวัดแล้วเนาะ
ตอนนี้เราถึงวัดแล้ว
เรากำลังเดินไปที่ท่าน้ำ
คงอาจจะยังเห็นพระองค์เดิมอยู่นะ
นี่พระองค์เดิม
พระสีดำพระสีดำหรือว่าพระสีเทาอ่ะ
หลวงปู่ทวด
เพื่อนๆมีลูกโป่งสไปเดอร์แมนด้วย
โอ้จริงด้วย
มีไฟใหญ่มาก
โอเค เรามาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย
เรามาถึงตรงที่มียักษ์แล้วนะ
โอ้มาถึงตรงใกล้ท่าน้ำแล้วนี่ พี่กระปั้นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าท่าน้ำแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่
มาก่อนก็เจอนี่
มาก่อนก็เจอนี่เลย นี่เข้ามาตรงนี้ก็จะเจอไฟประดับดวงใหญ่เลยนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาตอนประมาณสัก เรามาเร็วนิดนึงคนจะยังไม่เยอะมากนะ
ครับ
นี่ครับ
กระทงยักษ์
กระทงยักษ์นะครับคุณก็เห็นกระทงยักษ์อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห เมื่อเทียบกับของเรานี่จิ๋วนิดเดียวเอง <laughs> ดูกระทงหมูเขียว
หมูเขียว
<laughs> กระทงหมูเขียวของพี่ปั้น
ยักษ์อยู่นี่
นี่มาดูของยายโอ้มีเจ้าช้างแองกี้เบิร์ดขี่เรือด้วยโอ้โห
จักรแตวดาว จักรแตวดาว
จักรแดวแดวด้วยนี่มาดูของแม่โอ้อันนี้คือเราทำเองกันทั้งหมดเลยนะครับ
คุณพ่อ
ครับ สวยมาก
ครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับกระทงของทางวัดคงคาของเรานะครับ
โอเคไปกันเลยไหม ไปกันเลยไปกันเลยไป
เกตรู้ไหมบางคนมาไม่ลงบาตร
โอ้
เพราะอะไร
โห
เพราะว่าเขาไม่ได้บนบานศาลกล่าวบอกเล่าก่อนนะ
ป่าเยอะมาก
ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
โอ้ บะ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 
อ้าว ให้ได้เลยลูกให้ได้เลย
ไปกันเล ยเราไปลอยกระทงกัน
แต่อย่าไปยืนใกล้ นะ
นี่ตอนนี้เพื่อนๆรู้ไหมเราอยู่บนโป๊ะนี่โป๊ะพลาสติกอย่างนี้นะ
เพื่อนๆครับมี
เรามาลอยกระทงอยู่บนโป๊ะพลาสติก เขาปุณเขาบอกว่าเขาเห็นเรือมานะนี่วิถี
ปลา
แบบชาวบ้านเลยนะยังใช้เรือในการสัญจรอยู่
มีปลาสวายด้วย
ใช่นี่ไงกระทงของเราไปจุดเทียนลูกจุดเทียน
เทียน
ภารกิจของเราวันนี้คือลอยกระทงนะครับ
เข้าที่เข้าทางพระคงคา ที่ไหลมาไม่ขาดสายโอ้โห เอาขนาดนั้นเลยนะ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปแล้ว1 2แชะ โอ้เรามาลอยกระทงกันได้ครับเพื่อนๆวันนี้ภารกิจวันนี้คือวันลอยกระทงปี 2565อ่ะ ไม่รอช้าเรามาอธิษฐานขอพรกันเลย
ใช่แล้ว
อธิษฐานขอพร ไปนั่งอธิษฐานขอพรสาธุ
ภาวนาได้แล้ว ขอภาวนาติดตัวไปเถอะ
รู้ไหมเพื่อนๆปลาสวายมันเหมือนปลาดุกไงแต่ว่าปลาสวายมีหนวดเยอะกว่าปลาดุก
โอเค
แต่ตัวเขาจะใหญ่นะฉันอย่าให้ไฟไหม้นะเพื่อนดูปลาสวาย เต็มมาก
เต็มมาก
เหมือนปลาฉลามนะ
เหมือนปลาฉลามเลยพี่ปันบอก
คุณพ่อนั่งลงและจับข้าวปุ้นไว้
ได้เลย
นี่ปลาสวายมาโงกิน
เราแล้วนะเรา1 2หย่อนเลยเอ้ ไปแล้วครับของข้าวปุ้นของคุณแม่ของพี่ข้าวปั้นไปแล้ว เย
สวัส้ดีนะ
ไปแล้วโอ้โหของแม่ไปไกลมาก โอ้ว้าย โอ้ของแม่ไปไกลมาก โอ้โห
แข่งกันว่ายน้ำ
โอ้โห โอ้โหไปไกลมาก
ของแม่แข่งกันว่ายน้ำ
พี่ปั้น โอ้พี่ปั้นได้สำรองข้าวปุ้นอย่าเพิ่งไปนะลูก
อันนี้เป็ดนะครับปล่อย
เป็ดนะครับ
เป็ด
ปล่อยเป็ดเลย เย่ bye bye เป็ดเอ้าวาย เป็ด
เป็ดติด
เป็ดโดนจู่โจมดูเรือใหญ่ ดูเรือใหญ่ บุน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 
ไหนเรือของยาย
เรือโดนจู่โจม
เอ้า ช้างอยู่ไหนอ่ะ
ชาร์กน้องก็พูดเอาออกไป เฮ้ยชาร์กเรือโดนจู่โจม
ไม่ผ่าน เต็มรองเท้าเลยอ่ะ น้ำเปียกรองเท้า
โอ้โหครับ ดูสภาพพี่ปั้น เปียกหมดเลย นี่ก็ไม่ต่างกันกลายเป็นลูกหมาตกน้ำป๋อมแปมไปเลย โอเคเอาเจ้าชาร์กลงไป โยนลงไปเลย โยนลงไปเลย เฮ้ย โอ้โห โอเค อ่ะ คลิปนี้เป็นไงประสบความสำเร็จนะ
สำเร็จ
สำเร็จแล้วนะโอเค bye bye เพื่อนๆแล้วขอตัวกลับบ้านก่อนละกันวันนี้ภารกิจเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อยากให้อาหาร
โอเค
คุณพ่ออยากให้อาหาร จะเหมือนเป็นอะไรไม่รู้เหมือน
เป็นผักนี่เป็นผักที่มันเขาขึ้นแล้วเราไม่ได้เก็บ
ตรงนี้เหมือนว่าจะมีกบอยู่นะ
มีกบใช่มันเคยมีกบ
กบเขียว แต่ผ่านไปตรงนั้นก็คือไม่มี
อ๋อ ใช่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยนะครับอย่าลืมกด อะไรนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ข้าวปั้นน้องข้าวปุ้นด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่จอดรถแล้วนะครับเรามาอยู่บนรถแล้วเนาะเมื่อกี้เขาปั้นเห็นราหูอมจันทร์แล้ว เขาเริ่มคลายแล้วเริ่มเห็นเป็นเสี้ยวพระจันทร์แล้วตอนนี้เขาก็ได้ของกินมาหนึ่งอย่างเฮ้ยไม่ใช่ดิหลายอย่างอยู่
หลายอย่าง
ของกินก็เยอะหน่อยแต่ว่าคนก็ ไม่ได้เยอะเหมือนทุกปีนะครับเพราะว่ามันยังติด
ไม่เขายังทยอยมาด้วย
มี เพราะว่าเรามาเร็วด้วยแหละโอเค
เพื่อนทำไมเขามัดหนังยางแน่นมากเลยอ่ะ
เขาพยายามจะกินโชว์เพื่อนๆอยู่นะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนนะขนมไอ้อะไรนะข้าวเกรียบว่าวให้แม่แกะให้ให้แม่แกะให้
ตอนก็จะกินเหมือนกันเหรอ
ให้ชิมให้ชิม เป็นไงบ้าง
ติดใจ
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 โอ้
โอ้โหใหญ่
มันเริ่มเทิมอย่างนั้นเลยเหรอคุณผู้ชม
เราต้องทำให้มันแตกก่อนไหม ไม่
กัด
โอ้
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อ่ะน้องกับตัน
โอ้เยี่ยมเลยกรอบไหมกรอบไหม
อร่อยเยี่ยม ไหนคะคุณขอแซ่บไหน
เซฟไหล
แซ่บไหลอ่ะ
อ่ะครับคุณชิมนี้
แซ่บไหล
โอ้โหเสียงเคี้ยว
โอ้โหเสียงดังกรับเลย
ไหนเคี้ยว โอ้โห โอเคนะ เดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านก่อนละกัน
บ๊ายบาย
บายบาย
ขอกินอันนี้ให้เสร็จก่อนนะ
งำ
ว้าว
<laughs> กรอบมาก